ทำสายคล้องแมสลูกปัด Vibe Pink กันนะคะ ง่ายมากทำตามได้เลยนะ วันนี้เมย์ได้ของเล่นใหม่มานะคะ เป็นเครื่องร้อยลูกปัดค่ะ หลังจากที่แบบเอามือแบบพยายามแทงแทงแทงไปในลูกปัดในถ้วยลูกปัดมาหลายวันนะคะ วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาสักทีนะคะ เริ่มต้นค่ะจากการใช้เอาเอ็นค่ะเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดนะคะ ร้อยลงไปใน stopper เนาะแล้วก็ย้อนอใส่ห่วงค่ะ แล้วก็ย้อนตัวเอ็นกลับมา แล้วก็ใช้คีมบีบตัว stopper ให้แน่นเลยค่ะลูกค้า แล้วเราก็จะอ้าห่วงนะคะ เอาตัวก้ามปูค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ห่วงวันนี้นะคะ เราจะใช้ห่วงขนาด สี่ มิลนะคะ น้องจะขนาดเล็กแล้วก็มีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะคะ เวลาเราใส่กับกับตะขอไปเนี่ยจะไม่แทบจะไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าเราใส่ลงไปนะคะเนาะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นนะคะ ใช้เครื่องร้อยลูกปัดนะคะ เริ่มจากการที่เราจับสีลูกปัดตามต้องการนะคะ เอาใส่ผสมผสมลงไปเลยค่ะลูกค้าเหมือนเราเล่นขายของเลยเนาะอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตัวเครื่องร้อยลูกปัดเนี่ยก็จะผสมตัวลูกปัดของของเราให้เองนะคะ วันนี้ค่ะตัวลูกปัดที่ใช้นะคะ จะเป็นลูกปัดขนาด สองมิลนะคะ ก็เราจะเอาเข็มค่ะใส่เข้าไปอ่ะแล้วเราก็จะหมุนค่ะหมุนหมุนเครื่องร้อยลูกปัดนะคะ ให้ให้น้องเอาลูกปัดผสมกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะเอาเข็มร้อยลูกปัดค่ะ จะปลายของเข็มร้อยลูกปัดเนี่ยน้องจะงอหน่อยนะคะ แล้วน้องก็แล้วก็แค่หมุนค่ะ หมุนลงไปแค่นั้นเองแค่หมุนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเล่นขายของเลยทีเดียวนะคะ ลูกปัดค่ะก็จะถูกดันเข้าไปใน เข็มเองค่ะ แล้วก็จะถูกดันเข้าไปในเอ็นร้อยลูกปัดของเราแค่นี้ก็จะได้สายคล้องแมสน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ นี่เมย์ก็ทำหลายอันเลยนะคะ พอได้มาแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ ก็เลยเอาลูกปัดจีนนะคะ แบบคละสีนี่เป็นสี candy นะคะ มาร้อยลงไปด้วยนะคะอันนี้จะน้องจะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์สามมิลเนาะน้องจะขนาดแบบใหญ่นิดนึงร้อยเข้าไปในลูกปัดได้ง่ายขึ้นนะคะ วิธีการจบสายคล้องแมสนะคะ ก็คือเอา stopper ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ห่วงนะ แล้วก็เราจะร้อยย้อนลงไปใน stopper ค่ะ แล้วก็ร้อยย้อนเอ็นค่ะ เก็บเข้าไปในลูกปัดจีนของเรานะคะ ตรงปลายนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะเอาคีมนะคะ บีบตัวลูกปัดอ่า stopper ให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สายคล้องแมสน่ารักน่ารักเอาแล้วยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องเอาห่วงค่ะ มาห้อยกับตัวก้ามปูค่ะ กับน้องก้ามปูของเรานั่นเองนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้สายคล้องแมสแบบน่ารักน่ารักสามารถไปทำขายได้หรือว่าทำแจกเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ อ่าร้อยลงไปนะคะ แบบเมามันนะคะเม็ด นะคะ นี่ก็จะเป็นสายคล้องแมสที่ได้มานะคะ นี่ก็จะเป็นชุดธีมสีค่ะที่เมย์ ที่เมย์จับสีตามนั้นนะคะในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะอยากสั่งซื้อลูกปัดแบบนี้นะคะสามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดค่ะหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทลูกปัด ดอท คอม นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามคลิปของช่องเราไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้กับลูกค้าในทุกๆวันเลยค่ะเจอกันใหม่กับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะสวัสดีค่ะ